สวัสดีครับ ผมนาย Puttanapong Chuebunmee คณะวิศวกรรมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องนะครับ ผู้นำกับการแก้ปัญหาการเกษตร ที่ผมสนใจหัวข้อนี้นะครับ เพราะว่าเกษตรกรรมเป็นฐานของเศรษฐกิจ และความมั่นคงของประเทศ การมีผู้นำที่เข้มแข็งสามารถช่วยให้เกษตรกรนะครับ แก้ปัญหาและพัฒนาชุมชนได้อย่างยั่งยืนครับ เกษตรกรไทยนะครับยังเผชิญกับปัญหาหลายด้าน ตั้งแต่ราคาผลผลิตที่ไม่แน่นอนนะครับ ซึ่งบางครั้งทำให้เรานะครับขาดทุน หรือจะเป็นภัยธรรมชาติ เช่นน้ำท่วมและภัยแล้งนะครับที่ทำลายผลผลิตนะครับ และต้นทุนการผลิตที่สูงด้วยนะครับ ทั้งนี้ทำให้เกษตรกรจำเป็นต้องได้รับการสนับสนุนจากผู้นำที่มีวิสัยทัศน์และมีแผนการแก้ปัญหาอย่างเหมาะสมครับ ดังนั้นผมจึงให้ความสำคัญกับปัญหาการเกษตรหลักๆ 3 ข้อก็คือ 1 นะครับ ราคาผลผลิตที่ไม่แน่นอนนะครับ 2 ภัยแล้งน้ำท่วมนะครับ 3 ต้นทุนการผลิตที่สูงครับ ราคาผลผลิตที่ไม่แน่นอนนะครับ ราคาผลผลิตทางการเกษตรนะครับ เช่น ข้าว ข้าวโพด ผักผลไม้นะครับ มีความผันนะครับ ผันผวนตามฤดูกาล ความต้องการทางตลาดนะครับ และราคาส่งออก บางช่วงนะครับ ราคาสูงทำให้เกษตรกรได้กำไรดี แต่บางช่วงนะครับ ราคาตกทำให้นะครับเกษตรกรอาจขาดทุนได้นะครับ ผลกระทบก็คือนะครับ เกษตรกรนะครับขาดรายได้ ความมั่นคงทางเศรษฐกิจของครัวเรือนลดลง อาจทำให้บางคนนะครับเลิกปลูกพืชนั้นเลยนะครับ ภัยแล้งน้ำท่วมนะครับ ภัยแล้งทำให้ดินแห้งนะครับ ผลผลิตลดลง น้ำท่วมทำให้พืชเสียหาย บางครั้งถึงขั้นเสียทั้งฤดูกาล การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทำให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้บ่อยขึ้น ผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือนะครับ สูญเสียผลผลิตทั้งปีนะครับ รายได้ลดลง ต้องลงทุนซ่อมแซมพื้นที่หรือซื้อเมล็ดพันธุ์ใหม่นะครับ ต่อมานะครับ ต้นทุนการผลิตที่สูงนะครับ ต้นทุนการผลิตสูง รวมทั้งปุ๋ย เมล็ดพันธุ์ เครื่องจักร ค่าจ้างแรงงาน และพลังงานนะครับ บางครั้งต้นทุนสูงกว่าราคาผลผลิต ทำให้เกษตรกรนะครับขาดทุน ผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือนะครับเกษตรกรครับก็ต้องไปกู้ยืมเงินนะครับทำให้เกิดภาระหนี้สินครับ ลดโอกาสลงทุนพัฒนาการเกษตรครับ อาจลดพื้นที่เพาะปลูกหรือปลูกพืชที่มีให้ผลผลิตต่ำแทนครับ ต่อมาเป็นบทบาทของผู้นำนะครับ ผู้นำที่ดีต้องมีวิสัยทัศน์มองภาพรวมและวางแผนระยะยาว สามารถตัดสินใจได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ ประสานงานกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องและสร้างแรงบันดาลใจให้เกษตรกรและชุมชนนะครับร่วมมือกันเพื่อบรรลุเป้าหมาย บทบาทของผู้นำนะครับหลักๆจะมีอยู่ 4 อย่างนะครับก็คือ 1 ครับวิสัยทัศน์ 2 การตัดสินใจ 3 การประสานงาน 4 การสร้างแรงบันดาลใจ วิสัยทัศน์ครับ ผู้นำนะครับที่ดีต้องมีวิสัยทัศน์มองเห็นปัญหาในภาพรวมและวางแผนอย่างชัดเจนทั้งระยะสั้นและระยะยาว เพื่อให้ชุมชนเกษตรกรรมนะครับเติบโตอย่างยั่งยืนครับ การตัดสินใจ การตัดสินใจของผู้นำต้องรอบคอบรวดเร็วเพราะทุกการตัดสินใจนะครับส่งผลต่อรายได้และความมั่นคงของเกษตรกรครับ การประสานงาน ผู้นำที่ดีนะครับจะเชื่อมโยงทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เกิดความร่วมมือและสนับสนุนซึ่งกันและกัน ทำให้การแก้ปัญหานะครับมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ การสร้างแรงบันดาลใจ การสร้างแรงบันดาลใจเป็นหัวใจสำคัญเพราะจะทำให้เกษตรกรนะครับพร้อมที่จะเรียนรู้ปรับตัวและร่วมมือกัน เพื่อแก้ปัญหาการเกษตรได้อย่างยั่งยืนครับ แนวทางการแก้ปัญหานะครับ หลักๆจะมีอยู่ 4 อย่างนะครับก็คือ เทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับ ตลาดออนไลน์ การจัดการต้นทุน การใช้ข้อมูลวิจัยหรือสถิติครับ การแก้ปัญหา การเกษตรสมัยใหม่ครับต้องใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเช่น Smart Farming และ AI ช่วยจัดการน้ำและปุ๋ยอย่างมีประสิทธิภาพ การตลาดออนไลน์ช่วยให้เกษตรกรขายตรงถึงผู้บริโภค ลดพ่อค้าคนกลางนะครับ และการวิเคราะห์ข้อมูลตลาดนะครับช่วยให้วางแผนการผลิตได้อย่างแม่นยำขึ้นครับ หน้านี้ก็คือนะครับตัวอย่างผู้นำที่ประสบความสำเร็จนะครับ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือนะครับกลุ่มสหกรณ์นะครับช่วยลดต้นทุน เกษตรกรรุ่นใหม่นะครับใช้เทคโนโลยีในการปรับปรุงผลผลิต และโครงการพระราชดำรินะครับช่วยสร้างชุมชนที่เข้มแข็งและยั่งยืนครับ ผลลัพธ์นะครับที่เราคาดหวังนะครับก็คือ รายได้ที่มั่นคงนะครับลดความเสี่ยงทางเศรษฐกิจและภัยธรรมชาติ ช่วยชุมชนนะครับให้แข็งแรงมีความร่วมมือนะครับ คุณภาพชีวิตของเกษตรกรดีขึ้นครับ หากผู้นำและเกษตรกรทำงานร่วมกันนะครับผลลัพธ์ที่คาดหวังคือรายได้ที่มั่นคงลดความเสี่ยงทางเศรษฐกิจและภัยธรรมชาติ ชุมชนมีความเข้มแข็งและคุณภาพชีวิตของเกษตรกรนะครับและครอบครัวดีขึ้นอย่างชัดเจนครับ สรุปนะครับก็คือ การมีผู้นำที่เข้มแข็งจะช่วยให้เกษตรกรเข้มแข็งและนำไปสู่ความมั่นคงของประเทศ นี่คือหัวใจสำคัญของการพัฒนาการเกษตรอย่างยั่งยืน หวังว่าการนำเสนอวันนี้นะครับจะช่วยให้ความสำคัญของผู้นำและการแก้ปัญหาการเกษตรนะครับได้ชัดเจนขึ้นนะครับ ข้อคิดก็คือนะครับ เกษตรกรคือกระดูกสันหลังของชาติ และผู้นำนะครับคือผู้ขับเคลื่อนให้แข็งแรงครับ หากผิดพลาดประการใดผมขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ และผมจะกลับไปปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้นครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ